สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นสนามรบกันเกมโคตรแหลกปะ วันนี้เราจะมาหาใครเล่น เฮ้ยนี่ไงเจอคนนิ่งไปสู้ อือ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  เฮ้ยมีคนมาบุกอ่ะโดนลุมอ่ะโดนลุมอ่ะโดนแล้วสองคนนี้ไอ้กาโร่กับไอ้ไซตามะไม่ใช่ นี่เอออย่าอย่าพี่ ยอมอย่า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  อย่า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 โอ้ยอีกแล้ว โอ้ยไม่หยุดนั่นไงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเออเดดทันเดดทัน เออเอาเดดเอานี่นี่มาดิไอ้ไก่ เอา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 เลือดแดงแล้วนะเลือดแดงแล้วนะปั้มเรียบร้อยโดนซ้ำศพได้มาแก้แขนไม่เอาดีกว่ามันตึงเกินไป มันตึงเกินไป อืม อ่านี่ไงอะไรตรงนั้นนะออกไม่เอาดีกว่า วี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 เอาเก็บถังขยะ เออแบบนี้สิไม่เป็นไร นี่ไงตรงนี้มันโยนใส่เอ้าแอะโดน ปั้ม บล็อกก่อน เอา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 ผมมาตายแล้วรีบหนีก่อนเอา ไอ้นู่นก็มาไอ้นี่ก็มา ไอ้โจดเหม็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเรียไก่ไก่เดี๋ยวดีเกมแรกอะมาเอาเกมเออมา แค้นอะแค้นอะครับ นี่ เด็ดนี่อย่าคิดว่าโหด อย่าคิดว่าโหด เออ นี่บอกบอกไม่ได้ ไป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  นี่ มันชอบรันเนอร์อ่ะเออหนึ่งสองสามเออเรียบร้อย นี่ เนี่ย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 จัง มันไม่ให้ไปไหนหรอก ไอ้ไก่ สามปีจึ๊กจึ๊กเป็นไงไอ้ไก่ เจอเพื่อนผมไปดีเจอผมไปเลย นี่บล็อก เอาเอานี่ เอ้ยนี่ไงอย่ามาลัดคิวโบ เอา อย่าลัดคิวโบ โอเคมา เออไม่โดน ชึบเธอเธออยู่นี่ว่าเพิ่งเห็นทำไมมาเห็นจ้าจ้าวะ เอออะไรวะเนี่ย หลบหน้ายังไงลันเนอร์บอก อย่ามาลันนิ่งดิอย่าวิ่งหนีไปให้ไกลไอ้ไก่ อย่าไก่ให้มันมากเอ้ยโดนไปอีกนิดเดียวจะตายแล้ว นั่งไงบอกพ่อหนุ่มรีบวิ่งหนีเลยโอ้ยพ่อหนุ่มไม่สู้อ่ะพ่อหนุ่มยังสู้อีก อืออือเรียบร้อยตัวขัดขึ้น นี่เอาเอาเอากดไม่ได้ หัวหัวหัวนี่หมัดตายแต่ยังไม่อยากใช้ อืม แดดไม่ได้นั่นไงอยู่นู้น อืมไปดีกว่าเออนั่นไงอยู่ตรงนู้นนั่นนะนั่นไงเรามาไล่ดีกว่า เออไปลัดคิวคนไปทั่ว อืมอืมอย่าไปลัดคิวเข้าเกรงใจเขาบ้างอือ เอาเอาเอาอย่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 า อืมอืมไปไหนวะอืมเอาไม่ใช่ นี่นี่เอาอย่างนี้ อืม เอาเพื่อนตัดเลยเพื่อนตัดเลยเราไปดีกว่า โอ้โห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  โอ้โหโห ลัดคิว ไปหาอะไรดีวะ ไปดูหน่อย ไปก่อน ดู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  เฮ้ยคนนี้ดีกว่าสู้กับคนนี้ดีกว่าสู้กับคนนี้ดีกว่าสู้กับคนนี้ดีกว่า สู้กับคนนี้ดีกว่าสู้กับคนนี้ดีกว่า สู้กับคนนี้ดีกว่าสู้กับคนนี้ดีกว่าสู้กับคนนี้ดีกว่า สู้กับคนนี้ดีกว่า สู้กับคนนี้ดีกว่าไม่รู้จะทำอะไร อะไรอะไร
บูนเดี๋ยวน้ำหกนะ
ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะโอ้อาจมีเสียงรบกวนนะทุกคนขอโทษทีเออมามามา เราเคยเห็นเขาทำก็เหลือทำยังไงไม่เป็น นี่นี่ไปไม่ทันกว่าปะ อืมทำอะไรดีวะ อืมเบาเสียงนิดหนึ่งเสียงโคตรดัง โคตรดัง ฮ่า อ่าเอาเอานี่รัดคิวโอ้โดนรัดคิวอืมอืม รัดคิวดีกว่า อืมเอาไปหาคนเดิมดีกว่า มันอยากสู้แน่เลย อ้าวอ้าวท้าต่อยด้วย อืม อืม อืมอืมแล้วซีรีส์อีกแล้ว โอ้ยเอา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 แบนแบน ใครทำอ่ะใครทำอ่ะ คนนี้เหรอ อืม อืมอืม อืม มองหน้าจะมีเรื่องเหรอ อืมเออ ไปหาไอ้ทำ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยยังเหนื่อยอะทุกคน เอ้ยอยากโดนต่อยอ่ะพี่อยากโดนต่อยอ่ะอยากโดนต่อย อยากโดนต่อยอ่ะพี่อยากโดนต่อยอยากโดนต่อยอ่ะ เอ้าใครมันทำวะอยากโดนต่อยอ่ะพี่อยากโดนต่อยต่อยผมเลย อยากโดนต่อยอ่ะพี่ อืมต้องออกเกมเลย เออคนนี้ต้องโดน อืม อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองหน้าตั้งนานเนี่ยเออ อืมอยากโดนหรอโดนหรออืมอืมอืม อื มามามา มามามาอยากโดนมากอะ มาดิมาดิมาดิอือนี่ไงอย่า runner นะนี่ยังไงมันทำก่อนนะผมว่ามันมาทำก่อนนะเราบอกไม่รู้ด้วยนะผมไม่ยุ่งจะไม่เกี่ยวเฮ้ยผมจะไม่ยุ่งจะไม่เกี่ยว แต่ผมจะยุ่งแต่ผมจะยุ่งเออ เฮ้ยมันก็ตึงอยู่นะ เนี่ยมันเออแต่คนนี้ก็ดีนะไม่ runner runner คงโดนไปแล้ว อืม คุณนายตื่นสายคุณนายตื่นสายผมอยากโดนมาก อืม ไม่รู้จะทำอะไรสงสัยต้องต่อยหน้าเพื่อนผม เพื่อนผมชื่อสระอา หยอกเล่น นี่ดูผมนี้มาแตงมันไม่กดไม่รู้สึกเกลียดกด เออมันเออเลยไม่ติด เธอตื่นยังไม่ตื่น คิดว่าโหดปาไปทางนู้น ไม่ตื่นยังนะเธอตื่นยังนะ ตาย มาสิมาบวยสมาบวยสิมาเบีย สมาเสียมาเบียมาสุมาเสียมาสุมาเบีย สุมาสุมาเบียสุมาเบียสุมาอา สุมาสุมาเบียไอ้อาวุสาอุมาอีเบีย สุมาสุมาเบียเบียมาสุมสุมาเบีย สุมาสุมาเบียเบียมาสุมสุมาเบียโอ้ย เหนื่อยใจเหลือเกิน เอ็ม ตุ้ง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 ลาโฮบูบูบูโอ้โอ้ไม่ร้องเราไม่เบียวเบนล็อต เบียวไม่เบียวเบนล็อตออบบี้อะไรไม่รู้ นี่ใครไม่รู้ชื่อ S E A C แล้วมั้งใครไม่รู้ ต่อยหน้า แหกเลย ไอ้ เอ้ยเหนื่อยมาก เล่นโคตรยากเนี่ยนี่นั่นแหละ น่ารำคาญอย่า runner ดิเออเพื่อนช่วยกันเร็ว เราจะสู้กับมันเร็ว อืม ไม่ได้กินผมหรอก ตุ้ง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 อ้าวบิน ตุ้ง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 โอ้ยเอาตัวโอ้ยเมื่อไหร่จะสู้กับคนนี้ได้สักทีเนี่ย เออเออเออสวัสดีครับผมนั่นบูบูปะแหล บูบะลูบูบะเลบะลาบุลลาลาบุลลาลา บุลลาบุลลาลา บุลลาลาบุลลา บุลลาลาบูบุลลาลา ไม่โดนหรอก เอ้า ชึบ โอ้โอ้พี่ช่วยกันลุมเลย ช่วยกันลุมช่วยกันลุม skill สี่เออไม่ทัน จะตายแล้วเนี่ยเนี่ยคนนี้ runner นั่นแหละเป็นผู้หญิงด้วย ไร้ปัญญาอ่อนไม่ใช่ตายแล้ว นี่ไม่ตายสักที อย่ามันน่าจะไม่มีหมัดตายแน่ เอาเอา อืม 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 อืมอืม จะตายแทน อย่ามาลัดคิว ผมจะเอาคนนู้น เชิบเชิบอุ้ย ไปหามันสิจังเลยคว่ำเอ้าไม่โดน โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เธอตื่นยังไม่ตื่นฉันก็โอ๊ย อย่าลาดคิวดิ เอา ได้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 แต่เป็นกาโล ผมใช้กาโร่ผมใช้กาโร่ ผมชอบกาโร่ผมชอบกาโร่โลโลโล
หุบปากเอง
อืมเมื่อกี้เป็นเสียงใครไม่รู้นะครับไม่ต้องสนใจ อ่ะพอดีฆาตกรบุกบ้านผม อยากเล่นไม่รู้ใครนะครับอย่าไปสนใจ มันไปไหนวะ อ่าผมขอตัวตีกับพี่นั่นไงมันอยู่ตรงนู้นไปหากัน อันนี้ก็ทำอะไรกันไม่รู้ชึบเรียนนิ่งด้วยมา ชึบเมื่อกี้นี่เอ้าไม่โดน เมื่อกี้สามไม่โดนหนึ่งสองสามสี่นี่มันมันพิมพ์อะไรไม่รู้ แฮชแท็กด้วยไม่รู้ใช่ไหมนะผมลืมผมใช้แฮชแท็กไหม อืม แล้วเรานี้น่าจะเล่นเทียสิบหกหยอกเล่นเกมอะไรไม่รู้ นั่นแหละผมมาเข้าเรื่องกันต่อโอ้ยเล่นง่ายเหลือเกินเกมนี้ต้องมาต่อยไปเรื่อยๆที่ผมมีเอฟเฟกต์ไม่ต้องสนใจนะ ผมใช้ Robux เติมมาหมดเลย ผมไม่มีปัญญาเล่นหรอก ผมอยากได้เอาไปแอค เอาแอคเพื่อนแอคสาวแอคผู้พ่อแอคพี่แอคไข่ไปเรื่อย ไม่ผมซื้อให้แล้ว เอา skill ไม่ทัน เธอตื่นยังไม่ตื่นมุกมั่งแวะไปไหนของมัน เอาผมโดนนะผมโดนนะผมโดนนะ จังหวะนี้จังหวะนี้แดดเอา skill สิ่งไม่ได้ โอ้ย ดุจะจะดุจะจะดุจะจะ ดุจะจุดุจุดุจุ ดุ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  ดุจะ เมื่อกี้เสียงระเบิดไปหน่อย อืมเหยียดมาก พี่ฉันแบบตายผมยอมแล้วพี่อย่าสู้ผมเลย น่าเบื่อจังเลยวะน่าเบื่อจังเลยวะ น่าเบื่อกับพี่เหลือเกิน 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 น่าเบื่อพี่เหลือเกิน น่าเบื่อกับพี่เหลือเกิน น่าเบื่อกับพี่เหลือเกิน น่าเบื่อกับพี่เรียกเกิน น่าเบื่อกับพี่เรียกเกิน น่าเบื่อ เรียกเกิน น่าเบื่อกับพี่เรียกเกินน่าเบื่อกับพี่เรียกเกิน น่าเบื่อกับพี่เรียกเกิน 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 น่าเบื่อเออนี่นี่บุกแล้ว skill หนึ่งไป skill หนึ่งไปไม่ดูอีกเลย skill สาม ชุดแดดมาโอ้ยมันไหนของ มัน เราเตรียม skill สี่นะโอ้ผมไม่ทันอีกแล้วโอ้ skill cooldown ด้วย ติด cooldown ติด cooldown โอ้ยนี่ skill สี่นี่คือตาย ไม่ใช่ตายตั้งนี่เลย เฮ้ยเฮ้ยผมแค้นนะผมแค้นนะพี่ เนี่ยเลือดผม เลือดผมแดงเลย เนี่ยเลือดผมแดงแบตจะหมดเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เออรอให้มันมาแล้วกัน เอ้ย ตาย สองสาม skill สอง skill หนึ่งได้ไหม skill สามไม่โดนอีกแล้วเฮ้ยพระราชาว่ะแต่ไม่สู้เอ้า โอ้ยตายอีกแล้วเออตายจริงด้วย ผมมีซีนิรันดร์ของโกโจอยู่นะทุกคน ตาย ตุ้มตุ้มถอยมา skill สองหนึ่งแล้วก็ skill สาม แล้วก็พุ่งมา U R อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกรีซิริวฟูอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกด้วย แต่ว่าคุณหิวข้าวไหมแต่ว่าฉันสวยมาก น้ำชุบไม่มีอะไรหรอก skill โอ้ยผมเกลียดมากมาดิมาดิไอ้ไก่ นี่แน่เจอผม เจอผมไม่นะ
โอ้ไม่เล่นแล้ว